นี่ก็คือช่วงบรรยากาศพักเที่ยงนะครับ นี่คือ พ่อค้าแม่ค้าในตลาดสุขใจ มาร่วมกันทำกิจกรรมนะครับ พัฒนาศูนย์เรียนรู้มีชีวิตของตลาดสุขใจ ตอนนี้ก็ได้ถึงเวลาพักเที่ยงก็พร้อมหน้าพร้อมตาครับ ช่วงเวลากินฮะ <laughs> ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ เวลากินก็คือมีช่วงนี้คือตอนเที่ยงนะครับ ก็หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยในการเก็บขยะกวาดขยะนะครับ กิ่งไม้
เหงื่อแตกตอนกินนี่แหละ
ใช่ <laughs> มันร้อน <laughs> ไม่มีพัดลมนะครับ ก็คุณนาคุณตาในตลาดพ่อค้าแม่ค้าทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยฮะ นี่ก็คือบรรยากาศ กำลังหิวแล้วครับ ไม่คุยกันชั่วโมงนี้เงียบมากครับชั่วโมงนี้เงียบครับ เพราะว่า ทุกคนก็ตั้งใจนะครับ <laughs> ก็ถือว่าวันนี้นะครับมีกิจกรรมในการร่วมแรงร่วมใจนะครับ เชื่อมความสามัคคีแล้วก็พากันจัดทำศูนย์เรียนรู้มีชีวิต เพื่อรองรับให้กับแขกผู้มีเกียรติที่ท่านที่เดินทางมาเที่ยวตลาดสุขใจครับ
นี่
ก็เป็นบรรยากาศที่ อบอุ่นนะครับ วันนี้ก็มีเมนูอาหารนะครับเรามาดูอาหารมีอะไรบ้างนะครับ นี่ขนมจีนโอ้โหขนมจีนนะครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับขนมจีนน่าอร่อยมากครับ อันนี้เอาเป็นนันทนาการจากร้าน
ความอร่อย
ขนม อะไรฮะ
ความอร่อย
ฟาร์มอร่อย
ฟาร์มค่ะมาเป็นฟาร์ม
มาเป็นฟาร์มมาเป็นฟาร์ม นี่เข้ากล้องครับเข้ากล้องนี่จากเข้าจากไหนเนี่ยศรีสะเกษมันฮะ
เขากล้องถ่ายได้ไหมถ่ายได้ไหมยืมกล้องเลย
อ๋อเข้าไม่ได้
ร้านข้าวแกงโบราณ
นี่ อันนี้แกง เขียวหวานเหมือนกันครับ นี่ของเจรวงนะครับวันนี้มาหม้อหนึ่งอันนี้ก็ขนมจีนนะครับ แล้วนี่อะไรครับเนี่ย อันนี้แกง
หม้อ
หกครับ ใช่ไหมฮะ นี่ก็ร้านเชื่อมใจมาอภินันทนาการจากร้านเชื่อมใจนะครับ หายเหนื่อยยังหายเหนื่อยไหมครับ
สุดยอด
สุดยอดสุดยอด หลังจากนั้นพักเที่ยงเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับ
มาเลยมาเลยเข้า
ก็จะมีร้าน
ปูนไปแห้ง
อภินันทนาการจากร้านศูนย์เรียนรู้พี่น้องสองตำบลแล้วก็ร้านไอศครีมนะครับ สุขใจนะครับ ก็ได้นำอาหารแล้วก็น้ำเครื่องดื่มมาบริการให้กับ พ่อค้าแม่ค้าด้วยกันสมาชิก พ่อค้าแม่ค้าในตลาดสุขใจครับ อร่อยไหมครับท่านประธาน
อร่อยครับ